เมกาสีฟ้าครับ เมกาสีฟ้า น้องมิ่งดัมซิ่ง รถน้องมิ่งหรือเปล่ากันนี้ ไปเลยไปเลย สองคันออกไปเละหมดแล้วตอนนี้
ร้านนู้นข้างนอกนั่นไม่ได้หมดแต่คะแนนหมดนะ
คิดว่าไงครับ ป๋า สวัสดีครับคิดว่าไงเนี่ย คิดว่ารอดไหม <laughs> เอาเอาเอา ลื่นแล้วลื่นแล้ว โอ้โห กว่าจะไปถึงงานครับเละพอดีครับ รถดิ้นล้างมาอย่างดีเลย กว่าจะไปถึงจุดรวมพลเนี่ยผมว่า ไม่น่าดูละเละหมดแล้ว
เละหมดเลยครับเป็นไปได้ครับ
<laughs>
เราทำด้วยใจเนาะ
เออ
เรื่อง
กะว่าจะเอาไปโชว์อย่างดีนะเนี่ยล้างมาอย่างดีเลย
<laughs> ว่ายังดีครับ เพราะว่าต่างคนต่างใส่หินใส่ทรายไปก็มันก็เยอะ
เออ
เท่ากับไปทำบ้านแค่หลังเดียวเนาะมันก็
ครับ
ไปก็ทิ้ง
ชื่อนะ ชื่อเจ้าของบ้านนางอะไรนะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยครับ
จำชื่อไม่ได้
ครับ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันท่องมาอย่างดีนะ กะว่าเวลาเปิดคลิปไปจะท่องได้เลย
<laughs> โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มาแล้ว
นี่ครับเสียตั้ม
มากัน
เดี๋ยวตั้มมาแล้วเดี๋ยวตั้มมาแล้ว
โอ้เสียตั้มมากี่คันครับวันนี้
เอามาสามเลยครับ
สามเลยอู้
โอ้ส่งเข้าประกวดสามคัน
เอามาหน่อยเอาเอามาหน่อยแล้วมันสิบ่ม้วน โอ้ เอาหน่อย
<laughs>
เอามาหน่อยเขาบอกว่า
สิบ่ม้วน
ไป
น่าเกลียด น่าเกลียด
เสียตั้มมาสามคันเลยครับงานนี้
เอาตัวกันมาตัวกันมาผมโทรบอกหลายคนอยู่ใน
สั้นเลยครับพี่น้อง
ตั้มดำซิ่งส่งเข้าประกวดสามคันวันนี้
ทีมงาน
เดี๋ยวมารอดูกัน
อาจจะมีแค่ทีมงานเหรอเนาะ เนาะเมียเนาะ
เสียทิ้งกันมาหลายคัน
รอ แต่ว่าเพิ่นเอาของเพิ่นมาบ่
เอาทิ้งเอา
น้องมิ่งไม่ขับเองล่ะ ฮะไม่ขับเอง คนนั้นคนนั้นพ่อบ่ อ๋อพ่อให้พ่อลงมาถ่ายคลิปแล้วเราขึ้นขับ
คันหนึ่งผมสตาร์ทติดพ่วงเอาพ่วงเอาติดว่าตอนนี้ติดอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าดับเราจะติดอีกบ่
โอ้ใส่พวกมานั่งกัน
เอาสายพ่วงมานั่นอยู่
น้องมิ่งให้พ่อครับ
เอา
บอกตอนแรกว่าจะเอาไปเอามาสองมันลูกน้องลูกน้องมันมาสามเลย
ก็ดีครับ
ก็เลย
เอาทำบุญมันบ่ไกลบ้านเนาะ
แม่นมันใกล้ๆบ้านครับ
ครับร่วมทำบุญด้วยกันเพื่อเป็นสิริมงคล ในตัวท่านเองนะครับ
บรรยากาศ ดีมากเลยพี่น้องวันนี้
เราทำบุญนะครับหน้าแล้งก็ขอให้เรามีงานเยอะๆเนาะ
มีงานมี
เงิน
ใช่
การเยอะๆ
ทองไหลมาเทมา
ใช่ มีงานไม่ขาดมือ
ใช่ครับนี่ครับขนาดเสียตีอยู่ตั้งไกลยังมานะครับนี่
เออ
ถ้าผมเอาหกล้อมาป่านนี้คงยังไม่ถึงไหนหรอก
<laughs>
<laughs> ต้องมาก่อนหนึ่งวัน
<laughs> ใช่ใช่
มือเศร้าสร้างเอี่ยวมาโต้มาหาผม
ครับ
ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาร่วมกันอยู่นี่แหละ
ครับผม
อ๋อ ลูกลังค่อนข้างเปียกครับ
ไป
ใส่เยอะไม่ได้นะพี่น้อง
โอ้ยมันถึงแล้วนะ
ปล่อยตัวก็เรียบร้อยเลยครับ
ใส่เยอะไม่ได้ครับ
เสียดากอีกแล้ว
ขนาดใส่แค่นี้ยังออกตัวไม่ได้นะครับ
เสียดายทุกคันนะครับ งานนี้
น้องมิ่งหวงตูดไหมหวงตูดไหมเนี่ย
ค่า ค่าค่าลูกค่าลูกรังนี่ไม่แพงนะครับแต่ค่าดัน
<laughs>
แพงคายุโรอ่ะ
นะแพง
เอาจวดจวด
แพงค่าดันนะพี่น้อง
รวดรวด
เอามาแล้วมาแล้วโอ้
เรียบร้อยครับ
ไม่รอดครับ อ้าวนึกว่าเสียงเสียงหมา ที่ไหนได้ครับวุ้นเส้นไปเข้าห้องน้ำ ก็นึกว่าเสียงหมามันตะกุยประตูอะไรอย่างนี้นะ เอามาแล้วครับ โอ้โหไฟใหญ่เลย โอ้โห รอดครับ ทางด้านของคุณพ่อน้องมิ่ง อ้าวอ้าวมีลื่นมีลื่นมีเสียวอีกมีเสียวอีก โอ้โห สุดยอดสุดยอด